ในวันนี้หรือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาว่าได้อะหยังพ่องนะครับ โดยความรู้สึกแล้วสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือความ ใกล้ชิด กับพ่อแม่พี่น้องเจ้าบ้านและอยากจะมีคำถามไปถึงเจ้าบ้านเจ้าบ้านมีคำถาม มาถึงกระผมในฐานะเป็นนายกเทศมนตรีเมืองพิชัย วันนี้ได้เยอะแยะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำใจไมตรีต่อพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่มีต่อทางเทศบาลมีต่อผู้บริหารมีต่อสภาเทศบาลเมืองพิชัยนะครับและเขามีความใกล้ชิดมีความโอบอ้อมอารีกันเกิดขึ้นมีความเป็นกันเองกันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโครงการ ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าครอบคลุมทุกวันวันนี้บ้านฝ่ายน้อยเป็นบ้านสุดท้าย แต่คำว่าสุดท้ายวันนี้เขาไม่ใช่ว่าจะหยุด โครงการที่เขาจะดำเนินการต่อจะไปถามกลับวนไปจุดแรก ครั้งแรกเขาเริ่มต้นจากบ้านไหนเขาก็จะกลับไปถามแหมนะครับเพราะฉะนั้นโครงการสภากาแฟต่อไปอาจจะเพิ่มคำว่านายก พบปะประชาชนต่อไปแหมครับเพื่อที่จะได้ คำถามจากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่จะ มาเป็น เข้าแผนที่จะมาบริหารเทศบาลต่อไปตามความต้องการพ่อแม่พี่น้อง เจ้าบ้านในพื้นที่เทศบาลเมืองพิชัยต่อไปครับขอขอบ